จะส่งของทันไหมน้อเนี่ย ฝนตกปล่อยๆทั้งวันนะครับ นี่ก็มืดครึ้ม บรรยากาศจะเป็นยังไง รอดูครับ น่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเนาะ ซึ่ง ตรงนี้แหละจะอยู่กับเรานานนะครับ ถ้าเป็นพายุนี่แป๊บเดียว พายุนี่แป๊บเดียว แต่ถ้าพวกหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยอยู่นานครับ นี่อากาศลงนะยี่สิบแปดองศา อุณหภูมิในรถนะครับ ยี่สิบแปดองศา ข้างนอกนี่เริ่มมืดแล้วนะ หกโมง อากาศนี่โอ้โหครึ้มทั้งวันนะครับ ฝนปล่อยๆทั้งวันเลย เหมาะแก่ เป็นวันหยุด ที่ดีเลยทีเดียว นะครับ รีบกลับผมไม่รู้ว่า หกโมงกว่าเนี่ยเขาจะรับของไหมเนี่ย แวะส่งของเท่าไหร่ ไลฟ์สดเช่นเคยครับผมเพราะว่าชั่วโมงสะสมยังไม่ครบ สี่พัน เลยครับ เนาะก็ ต้องสะสมเรื่อยๆครับไลฟ์สดบ่อยๆ ชั่วโมงโดดขึ้นเยอะครับ วันนี้เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ได้ติดตามข่าวสารเลยครับเป็นยังไงบ้างเนาะเนี่ยแถวชายแดนก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้อง ชาว เขต ชายแดนที่อยู่แถวชายแดนแล้วก็ทหารนะครับ ทหารที่ อยู่แนวหน้าเนาะ <coughs> ได้ข่าวว่าศูนย์อพยพก็ พวก เครื่องนุ่งห่มพวกอะไรต่างๆก็เริ่มขาดแคลนนะ นะพวกน้ำพวกอะไรต่างๆนะครับ ไม่พอเพราะว่าคนเป็นแสนเนาะอพยพไปไปที่ศูนย์อพยพ ก็จะลำบากหน่อยครับไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ตามข่าวก็เห็นทาง กัมพูชาเนาะเขาใช้ เขาใช้หมู่บ้านนะครับเป็นเป็นฐาน ในยิงยิงจรวดนะครับครั้นเราจะยิงโต้กลับ ก็จะโดนพี่น้องประชาชนชาวเขมรซึ่งมันผิด หลักจรรยาบรรณนะครับ ผิดหลักมนุษยธรรม เนาะ เป็นอะไรที่เห็นธาตุแท้เลยนะของเพื่อนบ้านเรา อะไรเขาก็ทำนะเขาก็ไม่ได้สนใจนะเขายิงเราอย่างเดียวโดยใช้ เป็นชาวบ้านเป็นหมู่บ้านนะไปตั้งฐาน ปืนใหญ่อยู่ในนั้นนะครับ ทำให้เราไม่สามารถ ยิงกลับหรือโต้ตอบกลับได้นะครับเพราะว่ายิงเข้าไปเนี่ยก็คืออาจจะ ชาวบ้านอาจจะถูกลูกหลงได้นะครับ นี่ฮะก็ <coughs> เป็นอะไรที่ยากนะแบบนี้นะมัน ไอ้คำว่า มนุษย์หลักมนุษยธรรมเนี่ยนะครับ เป็นเส้นบางๆ แต่ถ้าเป็นโซนทางอิสราเอลหรือว่า ทางโน้นนะครับที่รบกันอยู่นะ เขาก็ยิงกันเลยนะ นะ มีแต่สั่งให้อพยพแล้วคุณจะหนีทันไม่ทันก็แล้วแต่นะครับ จนมี ส่วนกลางต่างประเทศอื่นมาเป็นตัวกลางในการ เกลี้ยกล่อมนะครับให้คนอพยพออกไปก่อนค่อยรบกัน นะหยุดยิงก่อน แบบนี้โอเคนะครับทหารต่อทหารรบกันนี่ก็ ถือว่า แมนแมนนะครับ แต่เขมรนี่ไม่แมนนะครับไม่ไม่ใจไม่แมนเลย ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ เอาชาวบ้านมาเป็นโล่กำบังเนาะ อย่างของไทยก็โดนที่โดนก็คือเขาไม่ได้เล็งมาที่ทหารเขาเล็งที่ชาวบ้านหมู่บ้านนะครับเพื่อหวังผล ให้เกิดความเสียหายเนาะ ก็มีสูญเสียเจ้าหน้าที่ไปหกนายนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ นะครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก รถติดรถเลี้ยว ทักทายกันยามแรงๆนะครับ ห้านาทีสิบนาทีก็เอาเนาะ ห้านาทีสิบนาทีเนี่ยอย่าอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับถ้าเกิดคนดูเยอะๆต่อเนื่องกัน เป็นสิบเป็นร้อยเนี่ยก็ได้หลายร้อยชั่วโมงอยู่นะ นะครับ แต่ของเราก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะ เป็นแค่ช่องเล็กๆนะครับ ช่องเล็กหัวใจใหญ่นะ เราต้องกล้านะครับแล้วก็ครีเอเตอร์มือใหม่และยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับก็ ผู้ติดตามครบห้าสิบคนขึ้นไปเนี่ยก็สามารถไลฟ์สดได้แล้วนะครับ นะการไลฟ์สดเป็นการฝึกนะฝึกพูดฝึกนำเสนอนะครับ ยิ่งไม่มีสคริปต์ยิ่งดีนะอย่างผมเนี่ยไม่มีสคริปต์นะครับไปเรื่อยๆ ยิ่งมี ผู้ชมผู้คนตอบแชทมาเนี่ย อันนั้นก็คือสคริปต์อย่างดีเลยนะครับสามารถพูดคุยโต้ตอบกัน โดยไม่ต้องใช้สคริปต์นะครับพูดไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณยี่สิบท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมโอ้ เอ ไอ เพิ่งจะดันเนาะตอนแรกน่าจะดันสักยี่สิบนะเอ่อสองนาทีแรกนะอันนี้หกนาทีแล้วเพิ่งจะดันมา ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผม พรุ่งนี้วันหยุดสองวันนะครับ อาจจะเห็นผมไลฟ์สดนานหน่อยเป็นชั่วโมงถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้าว่างนะครับพรุ่งนี้ก็ไปดักปลาซิวเหมือนเดิมครับผม คอยติดตามชมนะครับผม อี พี ที่ หกสิบแล้วนะครับผมพอไปจะดักทีไรผมก็พูด อี พี ผิดทุกทีนะจำไม่ได้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเป็น อี พี ที่ ที่ห้าสิบเก้า นะครับนั่นเนี่ยผมก็ลังเลอีกแล้ว โอ้ยหมาเต็มถนนเลย นะ อี พี ที่ อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับ อี พี พรุ่งนี้ออกไปอีกก็เป็น อี พี ที่ หกสิบ หรือหกสิบเอ็ดนะตาย ความจำสมอง จริงๆก็จำมานะว่าเออจะ อี พี มันงานยุ่งหน่อยวันนี้ครับก็ สวัสดีครับผมคุณ อะไรนอกรถสันเปา เปาเปาอะไรนอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจอดรถก่อนจะส่งของแวะส่งของแป๊บนึงครับ ทันขนส่งพอดี เปาเปาไฟจีนอ๋อขอบคุณมากครับที่มา รับชมนะครับผม ขอบคุณมากๆเลย ผมเอา พัสดุก่อน ส่งนั่นเอาออกยากอีก แป๊บนึงครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังอยู่นะครับพอดีวิ่งไปส่งของแป๊บนึง ประมาณ ห้านาทีห้าวิสิบวิ รถขนส่งมาพอดีนะครับมารับพอดี ก็ สงครามส่งด่วนครับสั่งปุ๊บ ได้ปั๊บนะครับ มาดูนานแล้วค่ะอ๋อขอบคุณมากครับผม จันทร์ถึงศุกร์เออจันทร์ถึงเสาร์ผมก็จะ ไลฟ์สดตอนเช้านะครับเจ็ดโมงกว่าแล้วก็ ตอนหลังเลิกงานนะครับเนี่ยแบบนี้แหละนะครับปกติจะ เลิกมาเลิกงานไม่ถึงหกโมงเนาะห้าโมงกว่าๆวันนี้พิเศษหน่อยเคลียร์รถเคลียร์ราขึ้นสินค้านะครับ โอ้โหเนี่ยฝนตกหนักอยู่นะถนนเปียก โชกเลย ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กัน ยังเหลือหนูคนเดียวแล้วโอ้ขอบคุณครับ ติดตามอย่างยาวนานนะครับผม เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วนะครับก็ยังไงก็ พูดคุยกันใหม่ครับกดติดตามกันไว้นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับพรุ่งนี้ไลฟ์สดเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาให้กำลังใจกันครับผม นี่เขาทำอะไรกันนอกตรงนี้ เราจะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย เราจะเลี้ยวได้ไหม ทำไมอ๋ออาสา อาสาสมัครอะไรไม่รู้ โอเคเลี้ยวเข้าซอยมาแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับพรุ่งนี้จะไปดักปลาซิวนะครับผม สามารถไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับหกร้อยกว่าคลิปแล้วนะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะ ทำคลิปมาหกร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ เนื้อหาสาระดีๆทั้งนั้นเลยครับผมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สิบนาทีพอดี สวัสดีครับ